ไปให้ลูกสาวไปกู้มาเพื่อจะขายรถ
ให้ลูกสาวไปกู้มาปิดยอดเพื่อจะมาขายรถโอ้โหปิดไหม
พี่โดนโกงไง
โดนโกงมาเหรอ ทำไมขายแล้วอ่ะ
ที่
ตัวนี้ไฮบริดเหรอโอ้ยเอ๊ะมันไฮบริดมันไม่ใช่ไฟฟ้า 100%
ไม่ใช่ไฟฟ้า100% เป็นเบนซินผสมไฮบริด
อ๋ อถ้าไฮบริดอะดี
อยากได้เพราะพี่ไปให้ลูกสาวไปกู้มาเพื่อจะขายรถ
ให้ลูกสาวไปกู้มาปิดยอดเพื่อจะมาขายรถโอ้โหปิดไหม
พี่โดนโกงไง
โดนโกงมาเหรอ โดนโกงเพราะว่าอะไรอะ
ก็ไปลงทุนแล้วมันก็โกงแล้วมันไม่ได้เงินแบบนั้นแล้วจะหมดเลยอ่ะ
ไปลงทุนแล้วโดนโกงแล้วไม่ได้เงิน
ใช่แล้วเป็นภาระกับลูกต้องมากู้เงินให้
ลูกเครียดเลยหนูกู้เงินมาเท่าไหร่ครับ
เงินมาล้านหนึ่งค่ะ
โอ้
นี่เป็นหนี้ล้านกว่า1.5 ล้าน
หนูกู้เงินมาช่วยคุณแม่ล้านหนึ่ง
แต่ไม่รู้ทำไงเพราะว่าเราโดนโกงไปหมดเลยหมดตัวเลยไม่เหลือเลย เรานะ
แต่ตอนนี้ราคาตลาดมันรับกันอยู่ไม่ พี่ว่าพี่จะขายเท่าไหร่ตอนนี้
ที่มาเนี่ยเพราะว่ามีคนแนะนำมาให้มาที่เต็นท์นี้เพราะว่า
มีคนแนะนำมาว่ามาเต็นท์เนี้ยผมช่วยจริงๆผมซื้อวันหนึ่งเป็น10 คันน่ะ
ก็เลยมาแล้วไม่เคยได้ไปเต็นท์ไหนเลยดิ่งแล้วมาจากอ่างทองก็ดิ่งมาเลยแล้วถ้าเกิดสมมุติพี่
ก็ ดูสภาพแป๊บเดียวแล้วก็คุยแล้วก็รับเงินสดเลย
แล้วทะเบียนที่มันยังไม่ได้โอนเล่มที่ปิดไปแล้วอะค่ะ
เล่มพี่ปิดแล้วแต่ยังไม่ได้เล่มอ้าวก็จบไปดิมันก็
เพราะว่าแบงค์
ต้องทำเรื่องล็อกราคาไว้เลยทำเรื่องล็อกราคาไว้ก่อนแล้วก็รถจอดไว้เลยแล้วถึงเวลาได้เล่มมาพี่น้องเอามาให้ผมขอบคุณครับครับ